สวัสดีค่ะ วันนี้คุณอยู่กับจ๋าเชษฐ์สุดานะคะ เป็นเกียรติมากๆที่ได้มาพูดคุยกันในวันนี้ น่าจะเป็นการสอนจริงๆจังๆสักทีนะคะ ปกติทุกท่านอาจจะเคยเห็นมาบ้าง ผ่านๆตามาบ้างนะคะ ที่เป็นคอนเทนต์ตัดจากแอปอื่นๆสั้นๆนะ อาจจะไม่ได้สอนเป็นขั้นเป็นตอนที่จริงจังเท่าไหร่ วันนี้หัวข้อที่เราจะคุยกันคือตัว Qwen AI กับการช่วยสร้างเกมนะคะ ก็จะมีประโยชน์มากๆ วันนี้เราสร้างเกมเบื้องต้น จะมีประโยชน์มากกับสายครูบาอาจารย์ สายวิทยากรที่บางทีเราอาจจะต้องการวิทย์สั้นๆเล็กๆ เพื่อกระตุ้นการเรียนรู้นะ ไม่ว่าจะแบบกับเด็กนักเรียนก็ต้องมีเกม หรือว่าผู้เข้าอบรมก็จะต้องมีเกมนะคะ เพื่อกระตุ้นความสนใจให้มันตื่นเต้นตื่นตัวเล็กๆน้อยๆนะคะ บางทีเราต้องการแบบเกมตอบคำถามสั้นๆ ไม่ได้อะไรมาก Qwen AI ก็สามารถช่วยได้ค่ะ เกมที่เราจะได้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะโชว์ให้ดูก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นให้สร้างเกมเศรษฐี AI Prompting ก็ลองตอบดูว่าจะเป็นลักษณะนี้นะคะ เราจะตอบได้ตอบคะแนนของคุณถูกต้องเห็นไหมนี่คือเกมที่เราจะได้เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ แต่เราจะมาสาธิตขั้นตอนเลยไปจนถึงนำตัวโค้ดนำตัวเกมออกไปใช้กัน เซฟเป็น HTML ใช้ภายในเครื่องหรือจะนำลิงก์ไปใช้ออกสู่ภายนอกนะคะ เราจะไปถึงตรงนั้นกันเลย เพื่อให้ทุกคนสร้างเกมไว้ใช้งานกับวิชาของตัวเองนะคะ หรือจะนำไปประยุกต์ใช้อย่างอื่นก็ได้ไม่ว่ากัน เริ่มแรกเราไปที่ Qwen AI นะคะ เข้าไปที่ Google แล้วพิมพ์ Qwen AI แบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ให้เราเข้าไปที่นี่ Chat Qwen ไปตรงนี้ค่ะ Chat Qwen AI นะคะ เข้าไป สำหรับท่านที่ใช้งานครั้งแรกให้กด sign up ก็ได้ แล้วเราก็จะเจอ continue with Google นะคะ กดเชื่อม มันก็เลือกให้เลือกเชื่อมต่อบัญชี Gmail เราดำเนินการต่อเลยไม่มีอะไร ทุกบัญชีแค่มี Gmail คือจบนะคะ อันนี้เขาจะให้ใส่ชื่อ เราก็สามารถเปลี่ยนชื่อเรา เขาจะให้ confirm ชื่ออีเมลนี้ใช่ไหม เราก็ตอบ confirm ไปเลยนะคะ อันนี้ให้ verify ก็คือเลื่อนลงมาตรงนี้ คลิกค้างแล้วเลื่อนลงมา ปล่อยเมาส์ ก็จะสามารถใช้งานได้เลย ง่ายๆ แค่นี้เองนะคะ เขาให้ยืนยันอะไรก็ทำไป แค่เรามี Gmail นะคะ แล้วก็ทำตามขั้นตอน ก็สามารถใช้งาน AI แพลตฟอร์มต่างๆ ได้เลย เมื่อเราเข้ามาแล้ว Qwen AI เนี่ย ถือว่า เป็น AI จากจีนที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อไม่นานนี้ของอาลีบาบานะ ที่น่าสนใจ ทุกคนดูสิ่งที่มันทำได้นะ มันมีทั้งคิดค้นหาข้อมูล Artifact ซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะใช้กันในวันนี้นะคะ สร้างภาพ สร้างวิดีโอก็ได้ คือครบแล้วเราสามารถเข้าถึงมันใช้งานมันได้แบบฟรีๆนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเข้าไปใช้กัน ในวันนี้เราจะเปิดใช้งานตรงนี้ค่ะ Artifacts นะคะ Artifact เป็นยังไง มันก็คือพื้นที่ที่มันโชว์ มันเขียนโค้ดแล้วเราก็สามารถเล่นเกมที่โชว์ให้ดูไปเมื่อตอนต้นนะคะ ถ้าเราไม่เปิดตัว Artifact มันจะไม่มีพื้นที่แสดง Preview ระบบหรือเกมว่าไอ้โค้ดที่เขียนมาเนี่ย มันหน้าตาเป็นอย่างไรนะ เพราะฉะนั้นเราต้องเปิดใช้งาน Artifact ก่อนที่จะป้อนคำสั่ง หลังจากนั้นจ๋าได้เตรียมคำสั่งไว้ให้แล้วค่ะ เราจะใช้คำสั่งนี้สร้างเกมเศรษฐีตอบคำถาม AI Prompting ชุดนี้เลย Copy ไปเลย แล้วก็วางในช่องแชท จริงๆเนี่ยนะ ถ้าเราพิมพ์แค่สร้างเกมเศรษฐีตอบคำถาม แล้วก็เรื่องหรือหัวข้อวิชาที่เราต้องการเนี่ยนะ มันก็สร้างได้แล้วนะ แต่มันเป็นการปล่อยตามจินตนาการของ AI เกินไป บางทีมันจะทำให้เราไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการ 100% หรือ 98% นะคะ เราจึงจะต้องมีการให้นึกภาพว่าเรากำลังทำงานกับโปรแกรมเมอร์คนหนึ่ง เราจะสั่งให้โปรแกรมเมอร์คนนี้สร้างเกม แล้วโปรแกรมเมอร์จะสร้างเกม สร้างโปรแกรมให้ตรงกับความต้องการของเราอย่างไรล่ะ เราก็คือต้องบอก requirement ถ้าโปรแกรมเมอร์มาถามความต้องการจากเราเพื่อที่จะไปเขียนโปรแกรมให้ ก็คือเขาจะมา get requirement จากเรานะคะ เราก็ต้องบอกเขาไปว่าเราต้องการให้เกมเรามีอะไรบ้าง เราต้องการให้เล่นได้จนจบนะ นับคะแนนอัตโนมัติ ให้มีดีไซน์สวยงาม หรือจะใช้สีอะไรก็บอกไปได้เลยนะคะกำหนดให้ด้วย มีคำถาม 10 ข้อหรือ 5 ข้อเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ว่าไป หากตอบถูกคะแนนบวก1ไปขั้นถัดไป หากตอบผิดก็อยู่ที่เดิม หรือจะไม่เอาแบบนี้ จะเอาเป็นแบบว่า ตอบผิดก็ ผิดไปเลย ข้ามไปเลย ไม่ต้องอยู่ที่เดิมก็ได้เหมือนกัน เมื่อจบเกมแสดงผลคะแนนและข้อความสรุป ทุกท่านก็มีไอเดียในหัวออกแบบเกมของตัวเองที่ต้องการได้เลยประมาณนี้ นี่คือการคำสั่งที่ดีก็คือ บอกความต้องการ ของเรา ไปส่วนหนึ่งให้เขารู้เขาจะได้สร้างเกม สร้างผลงานออกมาได้ตรงใจเรามากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อคำสั่งเรียบร้อยแล้ว เราก็กดส่งคำสั่งตรงนี้เลย จะเห็นได้ว่ามีพื้นที่สี่เหลี่ยมทางขวาที่เขียนว่า Artifacts นะคะ ก็คือเราเปิดใช้งาน Artifact เดี๋ยวพอ มันเขียนโค้ดเสร็จเนี่ย จะมี Artifacts ขึ้นมา ตรงนี้มีเกมให้เราทดลองเล่นตรงช่อง Artifact เลยค่ะ มาแล้ว ทำไมอันนี้ Inter ล่ะ เป็นเกมภาษาอังกฤษนะคะ ทีนี้ต้องแก้แล้วแหละ ต้องทะเลาะกับมันนิดนึง บอกว่า ขอ เกม ภาษาไทย บางท่านอาจจะได้ภาษาไทยมาเลยนะ แต่อันนี้จังหวะได้ภาษาอังกฤษไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เราก็ซ่อม prompt fine tuning ต่อเนื่องเลยนะคะ เป็นการปรับแต่งหลังที่ได้คำตอบครั้งแรกแล้วไม่ตรงใจนะคะ ก็บอกเขาไปง่ายนี่แหละ ขอเกมภาษาไทย เหมือนกับเราบอกให้สั่งแก้โปรแกรม บอกไปเลย เรามีโปรแกรมเมอร์เทพๆอยู่ในมือโดยที่เรา ตอนนี้เราไม่ต้องไปจ้างนะคะ เราอยากเขียนเกมใช้เองประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเราอยากได้อะไรเราก็บอกเขาไป ยังนะคะ ยังคง สร้างไม่เสร็จ ก็จะเห็นจากเราจะเห็นจากโค้ดคร่าวๆแล้วแหละว่า เขาเขียนเป็นภาษาไทยแล้ว เสร็จแล้ว เกมตอบคำถาม AI Prompting ฟอนต์สวยซะด้วยนะ จุดประสงค์หลักของการใช้ AI Prompting คืออะไร เดี๋ยวเรามาลองเล่นกัน ชี้โมเดล อันนี้คือคำตอบที่ถูก ให้ผลิตคำตอบที่เจาะ ที่เฉพาะเจาะจง ตัวอย่างการใช้ AI Prompting ที่พบบ่อยคืออะไร อันนี้ค่อนข้างจะคลุมเครือเนี่ย ลองตอบเขียนบทกวีแล้วกัน ดันถูกอีก คำว่า temperature ใน AI Prompting ควบคุมอะไร อันนี้คือความคิดสร้างสรรค์หรือความสุ่มของคำตอบ เนี่ยนะคะ มันจริงๆอะคำตอบที่ถูกคือข้อนี้ เดี๋ยว จะลองตอบผิดดู ลองตอบความสว่างของหน้าจอ ไม่ยอมไป ไม่ยอมไปนะ แสดงว่าเราตอบผิด แต่ว่าก็ไม่ขึ้นว่าคำตอบผิดลองมาอีกครั้งนะ ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น จริงๆต้องบอกว่าตอบผิดลองมาอีกครั้ง แสดงว่าโค้ดนี้มีอะไรที่บกพร่องนะคะ เราก็บอกแก้ไปต่อว่า ฉันลองตอบผิดแล้ว มันไม่ยอมแสดงข้อความว่าตอบผิด ลองบอกกลับไป ดูซิว่ารอบนี้ เขาจะแก้โค้ดโปรแกรมได้ตรงกับความต้องการไหม โชคดีที่คลิปนี้เจอปัญหาเยอะ เราจะได้รู้ด้วยว่าแท้จริงแล้วในการคุยกับ AI เนี่ยมันต้องมีการ fine tuning มีการปรับ prompt หลังจากได้คำตอบอยู่เสมอ เราอย่าขี้เกียจคุยกับเขาค่ะ เพราะว่าเขาไม่ขี้เกียจที่จะตอบเรานะคะ เราต้องรู้จักการตั้งคำถามแก้ prompt หลังจากคำตอบครั้งแรกไม่ตรงใจทำยังไงนะคะ ได้แหละ ทีนี้อาจารย์จะลองตอบผิด อันนี้คือถูกนะ ลองตอบถูกก่อน อันนี้ถูก ส่วนอันเนี้ยความสว่างหน้าจอ temperature เนี่ย จริงๆ คือความคิดสร้างสรรค์ หรือความสุ่มของคำตอบ ลองตอบผิดดู อันเนี้ยขึ้นแล้ว คำตอบผิดลองมาอีกครั้ง นี่ขึ้นแล้ว นี่ขึ้นตรงความต้องการ เห็นไหม ทุกคนเห็นอะไรจาก2รอบที่เราแก้ไหม ปกติแล้วเวลาเราเขียนโค้ดขึ้นมา ถ้าเราไม่มี artifact ขึ้นมาตรงเนี้ย โปรแกรมเมอร์จะไม่สามารถ test ได้เลยนะคะ จะต้องไป run test อีกที่หนึ่งถึงจะรู้ว่าโปรแกรมเขามีข้อผิดพลาด แต่อันนี้มันช่วยอะไร เราเห็นภาพเห็นสีสันของเกมของระบบตรงเนี้ยได้โดยตรง และเรายังสามารถปรับแก้ได้เบื้องต้น ให้มันตรงความต้องการเบื้องต้น ก่อนที่จะนำไปใช้จริง ทุกคนเห็นภาพไหม ว่า Artifact มีประโยชน์อย่างไรนะคะ ถ้าไม่มีช่วยตรงเนี้ย ไม่ได้ย่นเวลาเลยนะ test พอเขียนโค้ดเสร็จก็ต้องไป test ข้างนอก พอ test ไม่ได้ดั่งใจก็กลับมาแก้โค้ดใหม่ แต่ตรงนี้เราเห็นเลย ทุกคนเห็นประโยชน์ไหม เราเห็นเลยว่าโปรแกรมเราเป็นยังไง แก้ได้เลยเห็นไหมนะอันนี้ก็ลองตอบถูกสิไปแล้ว Prompt ที่มีโครงสร้างชัดเจนคืออะไร เขียนเรื่องราวบอกสิ่งอย่างก่อน อันเนี้ยคือ prompt ที่มีโครงสร้างชัดเจน อธิบายกลศาสตร์ควอนตัม ตรงเนี้ยเติมเข้ามาว่าในภาษาที่เข้าใจง่าย อันเนี้ยถูก ทำไมคำแนะนำที่ชัดเจนถึงสำคัญใน AI Prompting รู้สึกคำถามจะล้ำลึกนะเนี่ย <laughs> AI เริ่มมีความเก่ง เริ่มเหมือนทดสอบอาจารย์ไปในตัวนะ ทำไมคำแนะนำที่ชัดเจนจึงสำคัญใน AI Prompting ทำให้ผลลัพธ์มีความถูกต้องและเหมาะสมมากขึ้น อันนี้ถูก นี่ก็มีการเกมเศรษฐีตอบคำถามจบแล้วคะแนน 5 คะแนน สมบูรณ์แบบคุณคือผู้เชี่ยวชาญด้าน AI Prompting เกมเราน่าจะตรงความต้องการแล้วแหละ ทีนี้เราทำไง เราจะ Copy ลองเซฟเป็น HTML ไปเก็บไว้ในเครื่องสินะคะ Copy โค้ดตรงนี้เลย Copy นะคะ จากนั้นให้เราทำการเปิด Notepad ขึ้นมา Notepad ในเครื่องของท่านนะ เปิด Notepad กดวางตรงนี้นะคะ กดวาง ตรงนี้เหมือนมีอะไรแปลกปลอมลบออก ทีนี้ ข้างบนก็มีอะไรแปลกปลอมนิดหน่อย ลบออก กดไฟล์ Save As กดไปที่ เซฟไว้ที่ Desktop นะ แล้วเราตั้งชื่อไฟล์ว่าเกมเศรษฐี AI Prompting ทุกท่านสามารถเปลี่ยนหัวข้อเกมได้เลยให้เข้ากับงานของทุกท่านได้เลยนะคะ ตั้งแต่ตอนเริ่มปรับโครงสร้างคำสั่งเลย ตั้งแต่ตอนเริ่มป้อนคำสั่งเลย แล้วก็พิมพ์จุดนะคะ อย่าลืมสำคัญมากพิมพ์ .html เติมนามสกุลให้เขาด้วยนะ ตรงนี้คือหัวใจสำคัญ เพราะว่าเราจะเซฟเป็น HTML กดเซฟเราก็ไปดูที่ Desktop นะ นี่เกมเศรษฐีของเรา ดับเบิลคลิกเล่นดูค่ะ ตรง HTML ตรงนี้คืออะไร ไปเอาออก คลิกขวาที่ตัวเกมนะ คลิกขวา HTML เมื่อกี้ แล้วก็ edit in notepad ลบตรงนี้ออกนะ อันนี้น่าจะเป็นสิ่งแปลกปลอม กดเซฟอีกทีสิ เปิดดูอีกที โอเค ตัว HTML หายไปแล้วนะคะ ตรงนี้ก็สามารถเล่นเกมได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้แค่เก็บโค้ดไว้ในเครื่อง เก็บเซฟเป็น HTML ไว้ในเครื่อง ยังไม่ได้เป็นการนำออกใช้ภายนอก โอเคไหม เราจะนำไปใช้ภายนอกแล้ว วิธีการนำไปใช้ภายนอก เดี๋ยวขอ Copy โค้ดที่มันถูกต้องจาก Notepad ให้เรากด Ctrl A เลือกโค้ดทั้งหมดนี้ Copy ไว้เลยนะคะ Copy ไว้เลย Copy โค้ดไว้เลยนะ เพราะเราจะไปใส่ที่ CodePen เปิด Google ค่ะ แล้วก็พิมพ์ไปว่า CodePen CodePen ตัวนี้เข้าไปที่ตัวนี้เลยค่ะ CodePen เข้ามาครั้งแรกให้เรากด Sign up เช่นเดียวกัน แค่คุณมี Gmail Google นะคะ Sign up with Google เลือกดำเนินการต่อ ก็จะเห็นหน้าแนะนำนะคะ กด let's go let's go กด next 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 อันนี้เขาแนะนำการใช้งานเขานะคะ กดปิดปิดไป CodePen เขาจะมีโค้ดเบื้องต้นก็คือ hello world นะคะ เราลบตรงนี้ออก ลบออกเลย แล้วเราทำการวางโค้ดที่เราก๊อปมาที่เมื่อกี้ให้ก๊อปนะคะ กด paste วางลงไปตรงนี้เลย ทุกคนจะเห็นว่าเกมเศรษฐีของเรามาปรากฏตรงนี้นะคะ จากนั้นเราเปลี่ยนชื่อโปรเจกต์ มุมซ้ายที่เป็นรูปดินสอ Untitled นะคะ ดินสอ พิมพ์ไปว่าเกมเศรษฐี AI Prompting ก็คือตั้งชื่อโปรเจกต์ตั้งชื่อเกมของเรานั่นแหละนะคะ จากนั้นอย่าลืมกด save ที่ด้านขวานะ กด save ด้วย เปลี่ยนชื่อโปรเจกต์กด save ก่อนที่จะนำออกไปใช้ หลังจากนั้นเราต้องกดมาที่หน้าแรกของ CodePen คือรูปกล่องตรงนี้มุมซ้าย ให้ทุกคนกดมาที่ Your Work Your Work ตรงนี้นะคะ เราถึงจะเห็นพื้นที่การทำงานที่มีโปรเจกต์เกมของเรา หลังจากนั้นให้เรากดตัวลูกตาตรงนี้ใต้เกม อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เขาต้องการให้เรายืนยัน Gmail ของเรา เราก็ทำตามขั้นตอนไป เพื่อที่เราจะใช้งานได้สมบูรณ์นะ โอเค เราไปที่ Gmail ของเรา เราก็จะเห็นตัว verify CodePen นะ Welcome to CodePen ตรงนี้คลิกเข้าไปเลย และเราก็แค่คลิก click to verify CodePen แค่นั้นเองนะ มันก็จะกลับมาบอกว่า Account เราเนี่ยถูกยืนยันแล้วนะคะ พวกนี้เขาป้องกันพวกอาจจะใช้โปรแกรมในทางที่ผิดนะคะ เราก็ยืนยันตามขั้นตอนให้เขาหน่อยหนึ่ง ปัญหาของ User ปัญหาของผู้ใช้งาน มักจะมองว่าการคลิกเชื่อมต่อบัญชี ยืนยันบัญชี เป็นเรื่องที่ยุ่งยาก อันนี้คือปัญหาของผู้ใช้งานที่เจอมานะในทุกการอบรม แต่อยากให้ปรับ mindset นะคะ ว่าอย่างน้อยเรามี Gmail เราก็เชื่อมต่อได้ เราก็ยืนยันตามขั้นตอนไปเพื่อจะใช้งานต่อได้ ผู้ใช้งานก็จะไม่ค่อยใช้อะไรเลย เพราะว่าไม่อยากยืนยันบัญชี ไม่อยากเชื่อมต่ออะไรทั้งสิ้นนะคะ อยากให้ปรับความคิดตรงนี้นะคะ อาจจะให้มองแค่ว่า แค่เชื่อมต่อ Gmail เอง แค่ยืนยันเอง เดี๋ยวมันก็ใช้ได้นะคะ ประมาณนี้ แล้วเราลองกดตัวลูกตานี้ใหม่อีกทีนะคะ เราก็จะเห็นว่าเราจะนำเกมของเราไปเล่นได้แล้ว นี่แหละคือตรงที่เราจะนำไปใช้นะคะ ลิงก์ข้างบนนี้ Copy ไปได้เลย Copy ไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นจะทดสอบเปิดด้วยบัญชีอื่นก็คือไปที่ Microsoft Edge แล้วก็วาง Paste and go ก็ได้นะคะ เข้าเว็บไซต์ปกติ ก็จะเห็นว่าเรามีเกมเล่นแล้ว แล้วก็สามารถนำลิงก์เนี้ยไปแชร์ให้เพื่อน ไปโพสต์ลง Facebook ไปแชร์ให้เด็กนักเรียน ไปแชร์ตอนอบรมสัมมนา คือนำลิงก์เนี้ยไปใช้ได้ภายนอกนะคะ นี่นำออกมันคือการนำออกมาใช้นะคะ ตอนแรกมันอยู่ใน Qwen AI อันนี้คือการนำออกมาใช้แล้ว แล้วก็ลองเล่นดู เขียนบทกวีคำค่า temperature นะคะ ตัวอย่างพร้อมมีโครงสร้างชัดเจนคืออะไร อันนี้ จบแล้ว 5 คะแนน คุณคือผู้เชี่ยวชาญด้าน AI Prompting นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็จบแล้วสำหรับการสร้างเกมด้วย Qwen AI แล้วก็นำเกมเซฟเป็น HTML จากนั้นก็นำเกมมาไว้ นำโค้ดมาไว้ที่ CodePen และนำลิงก์ออกมาใช้ภายนอกนะคะ ถ้าเห็นว่าความรู้นี้ย่อยง่ายนำไปใช้ได้จริง ฝากกดติดตาม ให้ช่องเติบโต กดถูกใจคลิป ให้อาจารย์จ๋าด้วยนะคะ เพื่อให้ทุกคน เห็นความรู้กันในวงกว้างให้เห็นช่องนี้นะคะ สนับสนุนกันต่อไป วันนี้อาจารย์จ๋าเชษฐ์สุดาก็ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันในคลิปให้ความรู้ดีๆถัดไป อยากจะรู้เรื่องไหนก็คอมเมนต์มาได้เลย หรือไปสร้างเกมของตัวเองแล้วเป็นยังไง มาแสดงความคิดเห็นกันหน่อยนะคะ อยากรู้ว่าทุกท่านมีแนวทางที่จะนำไปใช้ยังไงต่อไปได้บ้าง อยากจะฟังของท่านจังเลยค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ